ยินดีต้อนรับสู่ช่อง USA Auto Car Review ช่องที่ให้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือและเจาะลึกเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีการเดินทางสมัยใหม่ทั้งบนถนนและบนราง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถไฟสุดล้ำแห่งอนาคต Golden Velocity ปี 2026 ที่รวมเอาความหรูหราแบบคลาสสิกของรถไฟไอน้ำเข้ากับเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในยุคนี้ Golden Velocity 2026 ไม่ใช่แค่รถไฟธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของความเร็วความหรูหราและนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของโลกการขนส่ง ตัวรถถูกออกแบบให้มีโครงสร้างเพรียวบาง ใช้สีขาวเงางามเป็นหลักพร้อมตกแต่งด้วยเส้นสายและองค์ประกอบสีทองที่ดูหรูหราไม่เหมือนใคร ตั้งแต่ล้อหน้าต่างไปจนถึงขอบประตูทุกองค์ประกอบแสดงถึงความใส่ใจในรายละเอียดระดับพรีเมียม ในด้านสมรรถนะรถไฟขบวนนี้ใช้ระบบพลังงานไอน้ำแบบไฮบริดร่วมกับเทอร์ไบน์ไฟฟ้า ทำให้สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงถึง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือเป็นรถไฟไอน้ำหรูหราที่เร็วที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา ระบบควบคุมด้วย AI ช่วยให้การเผาไหม้พลังงานมีประสิทธิภาพ ลดมลพิษและประหยัดพลังงานได้อย่างยอดเยี่ยม แม้จะยังคงเสน่ห์ของไอน้ำไว้แต่ก็ทันสมัยและใส่ใจสิ่งแวดล้อม ภายในขบวนรถถูกออกแบบให้ล้ำยุคและให้ความสะดวกสบายสูงสุด มีหน้าต่างอัจฉริยะที่สามารถปรับแสงได้อัตโนมัติตามสภาพแสงภายนอก ผนังเก็บเสียงเพื่อให้การเดินทางเงียบสงบ แสงไฟปรับตามเวลาของวันเบาะที่นั่งหุ้มหนังเทียมพร้อมโฟมความจำที่รองรับสรีระ ห้องโดยสารชั้นหนึ่งมีห้องส่วนตัว ระบบผู้ช่วยอัจฉริยะจอภาพเพื่อความบันเทิงและบริการอาหารสุดหรูส่วนชั้นประหยัดยังคงมีพื้นที่วางขากว้าง อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงและหน้าจอส่วนตัวให้ทุกที่นั่ง ด้านความปลอดภัย Golden Velocity ได้ติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ LiDAR และระบบตรวจจับอุณหภูมิที่สามารถคาดการณ์สิ่งกีดขวางล่วงหน้า พร้อมระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับคืนเพื่อลดการสึกหรอและเพิ่มประสิทธิภาพ พื้นรถและระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาเพื่อลดเสียงและให้ความนุ่มนวลแม้ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ระบบตรวจสอบสภาพล้อรางและแรงดันภายในห้องโดยสารแบบเรียลไทม์เพิ่มความมั่นใจตลอดการเดินทาง อีกหนึ่งจุดเด่นคือการเชื่อมต่อที่เหนือชั้นด้วยเทคโนโลยี 6G ทั้งขบวนรถสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงตลอดเวลา ผู้โดยสารสามารถใช้แอปควบคุมไฟ เรียกพนักงานหรือสั่งอาหารได้ผ่านคำสั่งเสียง ระบบหน้าต่างเสมือนจริงให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานที่ที่รถไฟวิ่งผ่าน เพิ่มความรู้และความเพลิดเพลินระหว่างการเดินทาง โครงสร้างภายนอกของรถไฟผลิตจากวัสดุเหล็กกล้าเสริมคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีความแข็งแรงแต่เบา ทำให้เพิ่มความเร็วและความมั่นคงของการเดินทาง ระบบเคลือบตัวรถแบบทำความสะอาดตัวเองช่วยลดการดูแลรักษา เสี่ยงจากการวิ่งลดลงถึง 60%เมื่อเทียบกับรถไฟทั่วไปในระดับเดียวกัน ระบบกันสะเทือนอัตโนมัติจะปรับตามสภาพพื้นที่อย่างแม่นยำ ในส่วนของสเปคอื่นๆ Golden Velocity มาพร้อมห้องควบคุมที่ขับเคลื่อนด้วย AI ระบบเชื้อเพลิงคู่ระบบควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะแบตเตอรี่สำรองที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ และสามารถอัปเกรดโมดูลต่างๆ ได้ในอนาคตช่วยยืดอายุการใช้งานของรถไฟโดยไม่ต้องเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ทั้งหมด Golden Velocity 2026 เป็นมากกว่ายานพาหนะมันคือประสบการณ์ใหม่ของการเดินทางหรูหราบนรางที่ผสมผสานอดีตและอนาคตได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนรถไฟคลาสสิก หรือหลงใหลในเทคโนโลยีล้ำสมัยขบวนนี้จะมอบความประทับใจในทุกการเดินทาง ปัจจุบันมีการสั่งจองล่วงหน้าจากหลายประเทศ และกลายเป็นหนึ่งในโครงการขนส่งที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในโลก ขอบคุณที่ติดตามชมรีวิววันนี้จากช่อง USA Auto Car Review หากคุณชอบเนื้อหานี้และอยากติดตามรีวิวสุดล้ำเกี่ยวกับรถยนต์ รถไฟและเทคโนโลยียานพาหนะจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้แล้วพบกันในคลิปถัดไปของการเดินทางแห่งอนาคต